สวัสดีค่ะ วันนี้ Sportbar News มาอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง-สองพันยี่สิบสาม นะคะสำหรับสัปดาห์ที่ สิบเจ็ด ในค่ำคืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการแข่งขันทั้งหมด เจ็ด คู่ด้วยกันค่ะ เริ่มเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเบรนท์ฟอร์ดพบท็อตแนมฮอตสเปอร์ค่ะ
ถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football หนึ่ง True Premier Football สอง
เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาเซาท์แฮมป์ตันพบไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน
ถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football สาม
เลสเตอร์ซิตี้พบนิวคาสเซิลยูไนเต็ด
ถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football หนึ่ง True Premier Football สอง
เอเวอร์ตันพบวูฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์
ถ่ายทอดสดทางช่อง ไอ ดี Station ช่อง แปดเก้าสี่ True Premier Football แปด
คริสตัลพาเลซพบฟูแล่ม
ถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football หก
ส่วนเวลา ศูนย์นาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ เป็นแอสตันวิลล่าพบลิเวอร์พูล
ถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football หนึ่ง True Premier Football สอง
และคู่ปิดท้ายเวลา สามนาฬิกา อาร์เซนอลพบเวสต์แฮมยูไนเต็ดค่ะ
ถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football หนึ่ง True Premier Football สอง
ส่วนในคืนวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ศูนย์นาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ เชลซีพบกับบอร์นมัธ
ถ่ายทอดสดทางช่อง ไอ ดี Station ช่อง แปดเก้าสี่ True Premier Football หนึ่ง True Premier Football สอง
และเวลา สามนาฬิกา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบนอตติงแฮมฟอเรสต์
ถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football หนึ่ง True Premier Football สอง
ปิดท้ายกันที่คืนวันพุธที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ มีหนึ่งคู่ที่ลงสนามเวลา สามนาฬิกา ลีดยูไนเต็ดพบแมนเชสเตอร์ซิตี้
ถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football หนึ่ง True Premier Football สอง
และนี่ก็เป็นโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง-สองพันยี่สิบสาม ในสัปดาห์ที่ สิบเจ็ด ที่ Sportbar News นำมาอัปเดตและนำมาฝากให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังในวันนี้ค่ะ